สำบายดีพี่น้อง พ่อยุทธกับแม่ติ่งมา ออกมานาแล้วพี่น้อง ออกมาค่ำ เทิงเอาขยะมาถิ่ม เอาขยะมาแต่บ้านเอามาถิ่มนาพี่น้อง เดี๋ยวมันแห้งแล้วก็เฮาก็สิจูด ยายลาวก็อยู่กับหลานสองสามคนเนาะ บ่มีผู้เอามาถิ่มให้ บรรยากาศท่งไฮ่ท่งนา พ่อยุทธแม่ติ่งพี่น้อง ก็สิประมาณนี้ อันนี้มันเป็นผักขี้เหล็กขาวเด้พี่น้อง เป็นผักขี้เหล็กขาว ผักขี้เหล็กขาว ฟืน ฟืนเฮาก็จักสิเฮ็ดหยัง <laughs> ฟืนเฮาก็จักสิเฮ็ดหยังว่าซั่นว่ากับพี่น้อง โอ้ย มีผู้อยู่พี่น้องก็สิประมาณนี้ ผักเกษตรเฮาบัดนี้ ผักนางอ่างหญ้า อยู่ตามฮั้วตามสวน โอ้ แก่แล้วแม่ติ่งสิเก็บเอาอยู่ หลาย โอ้ ผักเกษตร โอ้ย ผักเกษตรหลายพี่น้อง บ่มีผู้กินได้บาดนี้ คันหลายซะแท้เนาะ โอ้ย อากาศเริ่มเย็นแล้วเด้อพี่น้อง หมากเกษตรแก่แล้วเด้อบาดนี้ เต็มเลยพี่น้อง แม่ติ่งสิเก็บเอาก่อน เก็บเอาไปปอกเอาในมันเนาะ โอ้ย หลายสะออนพุ้น ทางนอกพุ้น ให้พี่น้องย่างเลาะ บรรยากาศท่งไฮ่ท่งนาเฮาบ่อึดผัก ผักกินเด้เนาะพี่น้อง โอ้ย ผักเกษตรหลาย คันแม่นนั่นเขาเจ้ามาจูดบั้งไฟนี่บ่เหลือเด้ ผักเกษตรนี่ แม่ค้าแม่ขายเขาเจ้าก็กินกับตำบักหุ่ง นี่ล่ะพี่น้องเอ้ย มีคนอยู่เด้ มีแต่ยายลาวมายามมื้อเช้ากับยามมื้อแลง ออกมาส่องเบิ่งนา เกียเป็ดเกียไก่ เป็ดก็ตายแล้ว มีตัวหนึ่งตายจ้อย ไก่ตอดพะนะ ยายว่า สวนเฮาก็สิประมาณนี้เด้พี่น้อง นี่ยายลาวกาบักพริกไว้ บักหุ่ง แหม บักแข้ง บักแข้งเต็มเลยพี่น้อง ไม่มีใครกินเด้ เด็กน้อยเขาก็บ่มักเด้เนาะ ยายก็บ่มีแข้วแล้วบัดนี้ เต็มเลย พี่น้องพุ้นน่ะ โอ้ย บักหุ่ง โอ้ บักแข้งเต็มเลยพ่อใหญ่ บักเขือบักแข้งพี่น้อง อันนี้ก็สิประมาณบักนาว <laughs> โอ้ย บักนาว บักนาวเฮานี่พี่น้อง บักพริกคุณยาย บักพริกขาว ก็จะประมาณนี้แหละพี่น้อง สวนของเรา พุ้นน่ะ กระเจี๊ยบแม่ติ่งที่ปลูกไว้ แก่ มันมีคนกิน พุ้นน่ะ มันหนักหน่วย <laughs> มันหนักหน่วย กองลงพุ้นพี่น้อง มันมีคน คันมีซะแท้ก็บ่อยากเด้เนาะ โอ้ย มีซะแท้ก็บ่อยาก คันบ่มีเพิ่นอยาก ซื้อเพิ่นกินติบัดนี้ นี่ยายก็ลกอันหมากถั่วดินไปแล้ว มันบ่เป็นในปานใดยายว่า มันอยากแห้ง มันบ่ซุ่ม ช่วงหนึ่งมันแล้งพี่น้อง พ่อยุทธก็กำลังสิเกียไก่พี่น้อง ปล่อยบ่ได้ ปล่อยบ่ได้เป็นหยัง กากับหมา
กากับหมา
กากับหมาพี่น้อง ฮ้ายฮ้าย
ไปส่งให้ปลา
ได้หยังนั่น เลี้ยงแล้วบ่ โอ้ เกียแล้วบ่
เกียไก่แล้วยังสิไปเบิ่งปลา
เบิ่งหน่อไม้เฮาเป็นใด เบิ่งไป โอ้ย เฒ่า อันนี้ยาย ขวด หน่อไม้หวานเด้พี่น้องนี่ หน่อไม้หวานแม่ติ่ง แม่ติ่งสิเอาให้พาพี่น้องเบิ่ง นี่เป็นหน่อไม้หวาน แม่ติ่งเอามาปลูกไว้ทางนี้สาม โอ้ย บ่แม่นสามเด้พี่น้อง สาม หลายกออยู่เด้ แต่มันตาย ไก่เขี่ยทั้งมันแล้งอันนี้ หน่อกำลังเกิดพี่น้อง มันเป็นหน่อไม้หวาน เทิงไก่เขี่ยเทิงบ่มีคนหดน้ำให้ก็ตาย เหลือเท่านี้แหละพี่น้อง โอ้ ปูนก่อนมันมีหน่อบ่บุ โอ้ หน่อหลายอยู่นี่ พี่น้อง หน่อหลายอยู่นี่ สองหน่อสามหน่อบ่นี่ แต่มันเป็นหน่อใหญ่นี่ หน่อใหญ่อยู่เด้ หน่อใหญ่อยู่พี่น้อง ไปพี่น้อง
เบิ่งเขา
อาหาร
พาพี่น้องไปเบิ่งไป
บ่ เอิ้นหาเจ้าบ่เห็นนี่ล่ะ
มึงได้แล้วลือเอาบักทั่วออก ปลูกใหม่
บ่ทันได้ซื้อมาให้ลาวปลูกอยู่
นี่ข้าวโพดแล้วปลูกใหญ่กว่าตัว
นี่เราไปปลูกหม่องนั้น นี่เราไปปลูกหม่องหั้น หม่องเอาอันนั้นออก เออ บ่ทันได้ซื้อมาให้ลาวอยู่
เสียงผู้ใดมาจุดอัน
แม่ยายว่าเขาพญาศักดิ์ได้บ่บุ มาพี่ มาพี่ ไก่มาพี่ เอาอันนั้นตั้งไว้หั่นกัน น้อง นี่ข้าวดำแม่สะออนบ่พี่น้อง คนข้าวดำ ฟังอัน ปิดวงแม่ โอ้ย สะไคร้เฮาดำหมดเนาะ
ปีหน้าสิดำหมดอะ มันก็มองกันว่ามันตายแล้วก็ยังมา
พาพี่น้องย่างไปชมไปหั่นไหมเฒ่า โอ้ย สะออนข้าวดำทอง
พุ่นเบิ่งหน้าคู่พุ่นทั้งคัก ทั้งคัก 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 พี่น้องเอ๋ย นี่ข้าวนาดำครับ นี่ขนาดว่าหม่องนี้มันสิตายแล้วมันยังบ่ตายเนาะ มันสิบ่ได้อัน มื้อใดล่ะสิว่างเท่ามาตัดหญ้าปะเนี่ย หัวมาตัดให้เนาะ ตัดหญ้าคู่ให้แน่ว่าซั่น เอาคลิปนี้ไว้ส่ำนี้ซะก่อนพี่น้องครับ เดี๋ยวพ้อกันใหม่คลิปหน้า สำหรับคลิปนี้สำบายดีพี่น้อง